วันนี้เรามาดูสูตรแรกกันเลยนะครับ เรามาคุยในเรื่องของสูตร sum นะครับผมวันนี้ครับ นะครับ อันนี้ผมสมมุติว่ามีตัวเลขนะครับอยู่ เป็นชุดๆแนวตั้งบ้างแนวนอนบ้างนะครับ กระจัดกระจายกันอยู่แบบนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาลองเขียนสูตร sum กันเลยนะครับ ผม เขียนตรงนี้นะครับอันแรกก็คือผมจะคุมตรงนี้แล้วก็คอมมานะครับ มาคุมตรงนี้ แล้วก็คอมมามาคุมตรงนี้ นะครับ แล้วก็วงเล็บปิด enter ลงไป อีกอย่างหนึ่งก็คือ ผมก็ sum ตรงนี้แล้วก็คุมทั้งหมดเลย อย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ กด enter เลย นะครับ สูตรนี้ก็ argument เดียวนะครับ แต่ว่าคุมทั้งหมดเลย เขาก็จะจับเอาตัวเลขทุกๆเซลล์นะครับ จับมารวมกันหมดเลยครับผม ตัวนี้มี3 argument นะครับ จับเอาพื้นที่แต่ละพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นแนวตั้งแนวนอนนะครับ สูตร sum มีความยืดหยุ่นสูงเลยครับ หรืออาจจะข้ามเซลล์ข้ามชีตข้ามไฟล์ก็ได้ครับ หรือตรงนี้นะครับเราจะคอมมาเพิ่มเติมเข้าไป แล้วก็เอาคีย์ตัวค่าคงที่ลงไปแบบนี้ กด enter อย่างนี้ก็ได้ครับผม สูตร sum ค่อนข้างยืดหยุ่น นะครับ โอเค อันนี้เวลาที่เราคุมข้อมูลนะครับ เราจะสังเกตว่าข้างล่างตรงนี้ครับตรงนี้เรียกว่า status bar ครับ ก็คือแถบข้างล่างนี้ยาวยาวมานี่เลยครับ status bar เราก็จะเห็นว่าเราจะได้ผลลัพธ์นะครับ เวลาที่เราคุมตรงนี้มากกว่า1เซลล์อย่างนี้ครับ เขาก็จะแสดงผลลัพธ์ขึ้นมานะครับ มีทั้งค่า min ค่า max ค่า เขาค่าผลรวมนะครับ เราคลิกขวานะครับ เราก็สามารถเลือกได้นะครับ ว่าเราจะเอาค่าอะไรโชว์ขึ้นมา หรือว่าจะไม่โชว์ก็เลือกได้นะครับผม โอเค ทีนี้จะมีวิธีเขียนสูตร sum นะครับ ที่สะดวก อีกวิธีหนึ่งก็คือ สมมุติว่าเราอยากจะ หาผลรวมนะครับ ข้อมูลที่มีความต่อเนื่องกันทางด้านแนวตั้งแบบนี้ครับ เราก็จิ้มไปเลยครับ เซลล์นี้ก็ได้ เซลล์นี้ก็ได้นะครับ เซลล์นี้ก็ได้ นะครับ มาที่ก็เมนู Home ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ครับจะเป็น Auto Sum ก็จิ้มลงไปเลยนะครับ Excel นะครับ จะกรอก สูตร sum แล้วก็คุมพื้นที่ให้เสร็จเลยนะครับผมกด Enter ได้เลยอย่างนี้ครับผม Auto Sum นะครับ จะเห็นว่าตรงนี้นะครับ จะมีคีย์บอร์ด shortcut ที่บอกว่า alternate เท่ากับนะครับผมเดี๋ยวลองดู alternate เท่ากับ กด alternate เท่ากับแบบนี้ครับเขาก็จะคุมพื้นที่แล้วก็กด enter ได้เลยแบบนี้เหมือนกัน สะดวกรวดเร็วครับผม สูตร sum นะครับ ทีนี้ เดี๋ยวผมขอ copy ข้อมูลนะครับ ชุดนี้มา ไว้ตรงนี้อีกชุดหนึ่งแล้วก็จะเขียนสูตร เขียนสูตรโดยจับเอาแต่ละเซลล์มาบวกกันแบบนี้ครับ ผมจะลองเปรียบเทียบสูตร2สูตรนี้นะครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับว่าเวลาที่เราจับแต่ละเซลล์บวกกันอย่างนี้กับเขียนสูตร sum แล้วก็คอมวงเล็บคุมอย่างเงี้ย มีความเหมือนมีความแตกต่างกันยังไงนะครับผม ตอนนี้ตัวเลขนะครับ ทั้งสองชุดเนี้ยอยู่ในรูปแบบของ number เหมือนกันนะครับ จะได้ผลลัพธ์ที่เท่ากัน ผมสมมุติว่าผมคีย์ตัวอักษรลงไป แบบนี้ครับ เราจะเห็นความแตกต่างของสูตรทั้งสองสูตรนี้ครับว่าทางฝั่งสูตร sum เนี่ยเขาจะจับเอาตัวที่เป็น number นะครับ เฉพาะ number เนี่ย จับมารวมกันแบบนี้ โดยที่เขา แม้ว่าจะมีอักษร แทรกอยู่ ก็จะรวมผลของ number ออกมาได้แบบนี้ครับ แต่ฝั่งนี้error ครับผม ทีนี้เอาใหม่ ผมกำหนดนะครับว่า มีเซลล์อยู่นี้นะครับ เป็นกำหนดเป็นเทคเข้าไปอย่างนี้ครับ มีเซลล์เซลล์หนึ่งที่กำหนดเป็นเทคเข้าไป แล้วกด คีย์เลข2ลงไปแบบนี้ ตอนนี้ก็จะสังเกตว่า ทางฝั่งนี้เขาก็จะรวมเฉพาะ number เหมือนกันนะครับ ก็คือไม่สนใจครับว่าเลข2เนี่ย นะครับ เพราะว่าเลข2นี่คือ text นะครับเขาก็จะจับเอาเฉพาะ number ตรงนี้มา บวกกันก็ได้ผลลัพธ์เป็น8แต่ฝั่งนี้ครับเขา จับบวกกันทั้งหมดเลย ไม่ว่าผลลัพธ์ไม่ว่าเลข2นี้จะเป็น number หรือว่าเป็น text นะครับผม ในที่นี้ยังเป็น text อยู่นะ เพราะว่าเขาชิดซ้าย เดี๋ยวผมเสริมอีกนิดนึงนะครับ ในเซลล์ที่ เรายังไม่ได้กำหนด คุณสมบัติอะไรต่างๆ ลงไปในเซลล์นั้นนะครับ ซ้ายขวาอยู่ตรงกลางหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ เวลาที่เรากดคีย์ตัวเลขลงไป enter เนี่ย ตัวเลขถ้าเป็น number นะครับ จะชิดขวา แต่ถ้าเป็นอักษรแบบนี้นะครับ กด enter อักษรจะชิดซ้ายของเซลล์นะครับผม ในลักษณะนี้ก็เหมือนกันตัวเลข2เนี่ย เขาชิดซ้ายซึ่งเขาอยู่ในรูปของ text แต่ในลักษณะของสมมุติว่า เรากำหนด นะครับ รูปแบบของเซลล์ออกมาเป็นแบบนี้ อาจจะชิดขวาชิดซ้ายก็ได้ตรงกลางก็ได้ ออกมาเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ย ตอนนี้เราจะไม่สามารถที่จะ มองด้วยสายตาออกได้เลยว่า ทั้งสองชุดนี้ มีความแตกต่างกันยังไง ทำไมถึงได้ผลลัพธ์ออกมาไม่เหมือนกันไม่เท่ากัน นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นข้อควรระวังนะครับ ในการจัดรูปแบบ อันนี้ เราสามารถที่จะ ลองดูนะครับว่า เอาตรงนี้ออกไปเนี่ย เราจะสังเกตเห็นได้ชัดเลยนะครับว่า ตัวเลขชิดขวา ตัวอักษรชิดซ้าย เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย ข้อมูลทั้งสองชุดเนี่ยมีตัวอักษรหรือมีเทคอยู่เนี่ยแทรกอยู่นะครับ ผลลัพธ์ก็ถึงได้ออกมาไม่เท่ากันแบบนี้นะครับผม โอเคครับก็อันนี้ก็เป็นสูตร sum นะครับ ซึ่งสูตร sum นี้ก็จะมีไวยากรณ์ ประมาณนี้ครับก็คือเราสามารถที่จะ คุมพื้นที่ตรงนี้เป็น1 argument ก็ได้นะครับ เป็นหลาย ๆ argument แบบนี้ก็ได้ครับผม โอเคครับ แล้วก็ เจอกันใหม่นะครับ ในคลิปถัดๆไปครับ วันนี้ก็คงจะแค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ